ใช้ไฟลนปลายสายยางให้อ่อน แล้วนำท่อ พี วี ซี ใส่เข้าไปในสายยาง เสร็จแล้วใช้ไฟลนปลายสายยางเส้นที่จะต่อให้อ่อน แล้วเสียบต่อสายยางได้เลย โดยทำการดันสายยางเข้าไปให้ชนกัน จากนั้น พับลวด แล้วนำมารัดปลายสายยาง ใช้คีมบิดให้แน่น โดยการบิด ให้บิดทั้งสองด้านนะครับ คือด้านปลายลวด และด้านที่พับลวด เมื่อแน่นแล้ว ให้ทำการมัดปลายสายยางอีกด้านหนึ่งเหมือนกันนะครับ เสร็จแล้ว ตัดปลายลวดที่เหลือออก ต่อสายยางเข้ากับก๊อกน้ำ โดยดันสายยางเข้าไปให้สุด พับลวด แล้วนำลวดรัดสายยางและก๊อกน้ำ ใช้คีมบิดให้แน่น โดยการบิด บิดเข้าไปให้แน่นทั้งสองด้าน เสร็จแล้วเก็บปลายลวด แล้วก็สามารถใช้งานสายยางได้เลย ใช้งานเสร็จปิดก๊อกน้ำ ม้วนเก็บสายยาง โดยวางสายยางลงรอบแรก รอบที่สองม้วนสายยางเข้าด้านใน ทำสลับกันแบบนี้ไปจนสุดสายยาง ง่ายๆครับสำหรับวิธีต่อสายยาง และวิธีม้วนเก็บสายยาง แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ผม ชวนากร สวัสดีครับ